สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นการเรียนออนไลน์ครั้งที่ 2 ที่เราเจอกันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของโมเมนต์ของแรงกันนะคะ โมเมนต์ของแรงนะคะ พร้อมแล้วเนาะ วันนี้อาจจะมีการคำนวณสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เมื่อเรียนจบเรื่องนี้ครูมีการบ้านให้นักเรียน 2 ข้อนะคะ นักเรียนก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในแชทเหมือนเดิมนะคะ ไปกันเลยเนาะ มาดูที่นิยามของโมเมนต์ก่อนนะคะ โมเมนต์ของแรงนะคะ เขาบอกว่าโมเมนต์ของแรงคือปริมาณที่บอกถึงความสามารถของแรงที่ทำให้วัตถุเนี่ยสามารถที่จะหมุนอยู่รอบจุดหมุนได้นะคะ เราสามารถหาโมเมนต์ของแรงนะคะ ได้จากF คูณ L นะคะ หรือโมเมนต์เท่ากับ น้ำหนักของวัตถุคูณด้วยระยะห่างจากจุดหมุนนะคะ โมเมนต์ของแรงนะคะ เท่ากับแรงนะคะ หรือน้ำหนักของวัตถุคูณระยะห่างจากจุดหมุนนะคะ ทีนี้สัญลักษณ์ของโมเมนต์คืออะไรนะคะ สัญลักษณ์ของโมเมนต์คือตัว M นะคะ ตัว M ใหญ่นะคะ คือโมเมนต์ของแรง มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตร ทีนี้จากนิยามเนาะ จากนิยามจากสูตรที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่าโมเมนต์คือน้ำหนักของวัตถุนะคะ หรือแรงนะคะที่ทำให้วัตถุเนี่ยนะคะหมุนคูณด้วยระยะห่างจากจุดหมุนนะคะ มันก็จะต้องมี แรงเข้ามาเกี่ยวข้องในการคำนวณหาโมเมนต์นะคะ แรงคืออะไรคะ แรงก็คือ F นะคะ แรงก็คือ F นะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ ระยะห่างจากจุดหมุนนะคะ ระยะห่างจากจุดหมุนก็คือตัว L นะคะ คือตัว L นะคะ ระยะห่างจากจุดหมุนก็มีหน่วยเป็นเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นโมเมนต์ของแรงจึงมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะคะ อันนี้คือสูตรในการหาโมเมนต์ของแรงนะคะ สูตรในการหาโมเมนต์ของแรงเนาะ ทีนี้โมเมนต์ของแรงนะคะ ก็จะมีด้วยกันอยู่ 2 ประเภทนะคะ ก็คือโมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตามนะคะ โมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตามนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะครูมีนาฬิกาให้อยู่ด้านบนนะคะ ให้นักเรียนคอยเปรียบเทียบดูว่าจากรูปที่นักเรียนเห็นนะคะ จากโจทย์ที่ได้รับเนี่ยโมเมนต์ของเราเนี่ยหมุนไปตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะคะ จากรูปนะคะ จากรูปอันแรกนะคะ มีวัตถุ นะคะ มีแรงของวัตถุกระทำอยู่ที่ คานนะคะ พูดง่ายๆว่าคานแล้วกันนะคะ หรือม้ากระดกก็ได้นะคะ ม้ากระดกเครื่องเล่นสมัยเด็กๆของนักเรียนเนาะนะคะ มีวัตถุวางอยู่ 2 ด้านนะคะ เป็นคน 2 คนแบบนี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่านะคะ ถ้าสมมุติว่า ครูกดนะคะ กด F2 ลง กด F2 ลงนะคะ ผู้ชายคนนี้เนาะที่ใส่เสื้อสีเขียวนะคะเขาก็จะ ต้องตกลงมาใช่ไหมคะตกลงมาในทิศทางแบบนี้นะคะตกลงมาในทิศทางแบบนี้ที่นักเรียนเห็นอย่างนี้นะคะนั่นหมายความว่าผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเขียวนะคะเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกานะคะเคลื่อนที่ตามเข็มนาฬิกา นะคะในขณะเดียวกันนะคะในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าครูอยากกด ให้ผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ตกลงมานะคะอยากกดให้ผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ตกลงมานะคะด้านล่างนะคะผู้หญิงคนนี้ก็จะต้องเคลื่อนที่ไปอีกด้านหนึ่งนะคะต้องเคลื่อนที่ไปอีกด้านหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะคนเสื้อแดงนะคะผู้หญิงคนนี้ก็จะเคลื่อนที่นะคะทวนเข็มนาฬิกานะคะนักเรียนลองสังเกตดูนาฬิกาที่วิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกานะคะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดเป็นทาง กับการสมมุติครูอยากดันผู้ชายเสื้อเขียวขึ้นนะคะครูอยากดันผู้ชายคนนี้ขึ้นไปนะคะดันผู้ชายคนนี้ขึ้นไปผู้ชายคนนี้ก็จะต้องหมุนขึ้นไปด้านนี้นะคะหมุนขึ้นไปด้านนี้นะคะผู้ชายคนนี้นะคะผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้ก็จะเคลื่อนที่ทวนเข็มนาฬิกานะคะทวนเข็มนาฬิกานะคะ อ่ะเหมือนกันเลยเกิดครูอยากผลักผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ขึ้นนะคะอยากผลักผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้ขึ้นไปนะคะผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้นะคะก็จะต้องเคลื่อนที่นะคะตามเข็มนาฬิกานะคะตามเข็มนาฬิกานะคะ อันนี้คือทิศทางการเคลื่อนที่ของโมเมนต์นะคะ เนาะหนูเปรียบเทียบจากนาฬิกาที่ครูเอามาให้ดูนะคะ อ่ะทีนี้ลองดูตัวอย่างการคำนวณนะคะจาก ตัวอย่างการคำนวณนะคะเขาบอกว่ามีตะกั่วนะคะน้ำหนัก2นิวตันวางอยู่บนตาชั่ง2แขนนี่วางอยู่ บนตาชั่ง2แขนนะคะ มีระยะห่างนะคะจากจุดหมุนเนี่ย 0.5 เมตรนะคะเขาถามหาโมเมนต์ของแรงและทิศทางการหมุนนะคะโมเมนต์ของแรงและทิศทางการหมุนเนาะจากโจทย์ กำหนดอะไรมาให้ลูก จากโจทย์กำหนดอะไรมาให้คะเด็กๆตอบได้ไหม ถ้าหนูสังเกตดีๆนะคะจากโจทย์กำหนดน้ำหนักมาให้แล้วนะคะโจทย์กำหนดน้ำหนักมาให้แล้วก็คือตัวนี้ นี่ โจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะอีกอันนึงโจทย์กำหนด L มาให้นะคะโจทย์กำหนด L มาให้ก็คือระยะห่างนะคะระยะห่างจากจุดหมุนโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะคะโจทย์กำหนดมาให้แล้ว โจทย์ถามหา อะไรคะ โจทย์ถามหาโมเมนต์ของแรง นี่ question mark ไว้ โจทย์ถามหาโมเมนต์ของแรงและทิศทางการหมุน และทิศทางการหมุนนะคะว่า เมื่อเราเอาวัตถุวางที่ตาชั่งสองแขนเนี่ยนะคะมันจะมีโมเมนต์เท่าไหร่และทิศทางการหมุนจะหมุนแบบไหนนะคะ อ่ะจากสูตรเนาะการหาโมเมนต์ของแรงนะคะจากสูตร m เท่ากับ F คูณ L m เท่ากับ F คูณ L F คือแรงหรือน้ำหนักของวัตถุ L คือระยะห่างนะคะ L คือระยะห่างจากจุดหมุนนะคะจากโจทย์เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้เราหมดแล้วเราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะแทนค่าลงไปเลยนะคะก็จะได้เป็น F เท่ากับ2นิวตัน L เท่ากับ 0.5 เมตรนะคะจับมันมาคูณกันนะคะเครื่องหมายแบบนี้เนาะ2วงเล็บติดกันแบบนี้คือการคูณกันนะคะจับมันมาคูณกันเราก็จะได้โมเมนต์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆลองคิดสิ มีค่าเท่ากับ1นิวตันเมตรนะคะ1นิวตันเมตรทีนี้หนูลองดูรูปนะคะจากรูปหนูจะสังเกตว่าตาชั่งด้านหนึ่งนะคะไม่มีน้ำหนักอะไรเลยก็คือไม่มีวัตถุใดๆส่วนอีกด้านหนึ่งมีวัตถุอยู่นั่นหมายความว่าวัตถุจะมีเพียงแค่ด้านเดียวนะคะแสดงว่าด้านนั้นจะมีค่ามากกว่านะคะมากกว่าเมื่อวัตถุวางด้านไหนมากกว่าด้านนั้นก็จะต้องตกลงมานะคะต้องตกลงมาแบบนี้หนูสามารถบอกได้ไหมว่าวัตถุจะหมุนไปทางทิศทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มนาฬิกาคะ บอกได้ไหมเอ่ย นะคะสำหรับ ตาชั่งอันนี้นะคะเมื่อเราเอาวัตถุวางลงไปนะคะวัตถุมีเพียงด้านเดียวด้านนี้นะคะด้านนี้ด้านเดียวเพราะฉะนั้น นะคะโมเมนต์ก็จะเคลื่อนที่ในทิศตามเข็มนาฬิกานะคะตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะ ลองดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะอันนี้เขาให้หาระยะห่างจากจุดหมุนก็คือหาอันนี้ หาอันเนี้ยนะคะว่าจากจุดอันเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยมีค่าเท่าไหร่นะคะมีค่าเท่าไหร่ นะคะ จากโจทย์กำหนดอะไรมาให้คะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้ลูก จากโจทย์กำหนดแรงมาให้แล้วทั้งสองด้านเห็นไหมคะ30นิวตันกับ5นิวตันอันนี้คือแรงหรือน้ำหนักของวัตถุนั่นเองนะคะโจทย์กำหนดมาให้แล้วโจทย์กำหนดมาให้อะไรอีกอันนึง โจทย์กำหนดระยะห่างจากจุดหมุนของฝั่ง30นิวตันเห็นไหมคะโจทย์กำหนดมาให้แล้วว่า2เมตรแต่อีกฝั่งหนึ่งโจทย์ไม่ได้กำหนดมาให้นั่นคือคำถามที่โจทย์อยากได้นะคะ อ่ะสิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือระยะห่างจากจุดหมุนของ 5 นิวตันนั่นแหละว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะคะ จากสูตรเนาะอันนี้เราต้องหาสูตรโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนะคะโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามเราก็จะได้สูตร m ทวนเท่ากับ m ตามนะคะ m ทวนเท่ากับ m ตามทีนี้จากสูตรโมเมนต์เนาะจากสูตรโมเมนต์นะคะ m เท่ากับ F คูณ L อันนี้คือสูตรของโมเมนต์เพราะนั้นเราก็เอา F คูณ L เนี่ยมาแทนค่าทั้งโมเมนต์ทวนและโมเมนต์ตามไปเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะนี่คือสูตรที่เราใช้หาเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเห็นหน้าตาของ รูปของโจทย์เป็นแบบนี้ที่มีน้ำหนักทั้งสองข้างมีคานมีจุดหมุนอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องใช้โมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามแน่นอนนะคะ จากนั้นเราก็จะแทนค่าแล้วนะเราก็จะแทนค่าเราลองวิเคราะห์ก่อนเราวิเคราะห์ก่อนฝั่งนี้ฝั่ง30นะคะมันถูกดึงลงมาด้านล่างฝั่ง30ถูกดึงลงมาด้านล่างแบบนี้ก็จะต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะคะฝั่งนี้เป็นฝั่งทวนนะ แน่นอนถ้าเราดึงฝั่ง5นิวตันลงนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งตามเข็มนาฬิกานะคะ ตามเข็มนาฬิกาเนาะเราก็จะแทนค่าลงไปนะคะวิธีทำจากสูตรหนูดึงสูตรขึ้นมาก่อน FL ทวนเท่ากับ FL ตามหรือโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนะคะแล้วเราก็แทนค่าลงไปนะคะ FL ของฝั่งทวน FL ของฝั่งทวนนะคะฝั่งนี้ก็เป็น FL ของฝั่งตามนะคะฝั่ง ทวนเนี่ยฝั่งโมเมนต์ทวนเนี่ยเขาให้ค่ามาหมดแล้ว F ก็เท่ากับ30นิวตันนะคะส่วน L ระยะห่างจากจุดหมุนก็ให้มาแล้ว2นิวตันขอโทษ2เมตรเราก็แทนค่าลงไปเลยนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะเขาให้มาแค่ F อย่างเดียวก็คือ5นิวตันส่วน L เขาไม่ได้ให้มานะคะเราก็ติดเอาไว้ก่อนนะคะติดค่าเอาไว้ก่อนก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จับมันคูณกันจับฝั่งทวนคูณกันก่อนนะคะ30คูณ2ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ได้60นิวตันเมตรนะคะได้60นิวตันเมตรเนาะส่วนฝั่งนี้นะคะ5นิวตันคูณ x อันนี้เรายังไม่สามารถหาได้เพราะมันมีตัวแปรอยู่ก็คือ x นะคะเราก็ต้องจัดการหาค่า x ให้ได้ก่อนว่าค่า x เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะคะ5กับ x มันเป็นแบบนี้อยู่มันทำอะไรกันอยู่คะ มันคูณกันนะคะ 5 คูณกับ x อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องการหา x เดียวเราก็ย้าย 5 มาหารกับ 60 ซะนะคะ เราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นระยะห่างจากจุดหมุนฝั่งนี้นะคะ ค่า x ที่เขาต้องการมีค่าเท่ากับ 12 เมตรนะคะ 12 เมตร นี่คือคำตอบนะคะ ก็เดี๋ยวครูมีการบ้านให้นักเรียน2ข้อนะคะ 2 ข้อ ก็ให้นักเรียนทำโดยการย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูอธิบายเนาะ แล้วก็ดูในหนังสือประกอบควบคู่กันไปด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วก็ส่งลงมาในช่องแชทของครูนะคะ ครูก็จะได้ในแชทกลุ่มของเราอะลูกเราครูก็จะได้เช็คชื่อแล้วก็ตรวจให้กับนักเรียนเลยนะคะ ก็สำหรับการเรียนออนไลน์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราเจอกันครั้งหน้าค่ะ